<laughs> มันก็จะมีประเด็นอีก ขออนุญาตทานบนเตียงเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อุ๊ย ข้าวมันเย็นน่ะ
ค่ะ
เจไดว่างแน่เลย ถึงดูพี่ได้ทั้งวัน มาละ
ตอนนี้ยังไม่สะดวกเลยค่ะพอดีถ่ายงานอยู่ค่ะ
สิ่งที่มีอูมากกว่าอูนิคือเขาจะมีไข่คาเวียร์ด้วย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ซึ่งจะเปิดยังไงล่ะทีเนี้ยเพราะว่ามัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
มันต้องใช้ช้อนแงะอะ ไข่คาเวียร์ ทำได้ไหม
ว้าวคาเวียร์เหรอ
ใช่
มันก็หกเต็มเตียงเลย
ดีใจ ไม่ได้ไม่รู้มาก่อนด้วยนะว่าน้องๆ หรือว่าแฟนคลับจะส่งอูนิมาให้ เมื่อกี้พนักงานโทรมาว่ามีอูนิมาส่ง
เออทำไมมันเหม็นคาว
อ่า ได้แล้วกับไข่คาเวียร์ เดี๋ยวจะทำให้กินเซตแรก เป็นคนที่ไม่ชอบกินคาวใช่ไหม
อืม
เข้ากล้องไหม วิฟ้ามันขยายมากไม่ได้มาโป๊ อ่ะ แบ่งกันคนละครึ่ง อันนี้
เดี๋ยวนะ
มันเป็นเสื้อบราออกกำลังกายนะ ไม่ใช่ชั้นในเดี๋ยวจะเข้าใจผิด แทมทารารัมทำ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 อุ้ย
คิมิโนโต้พวกเธออะพวกเธอน่ะ
พี่พี่ อุ้ย เห็นอูนิแล้วแบบใจละลายทุกทีเลยอะ แล้วเดี๋ยววันที่สิบสามก็จะต้องได้ไปกินโอมากาเสะกันนะคะสำหรับท็อปยี่สิบเพราะว่า <laughs> ถามว่าช่วยอะไรไหม <laughs> มันไม่ใช่สบงนะ
ไหนอะ
เอาเลย เอา เอาเลย ผมเป็นสบง
บวชร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะให้ คำแรก เดี๋ยวพี่ให้กินคำแรกเลย
คลิปอุนิในกุฏิ
กินอูนิในกุฏิแรงมากนะ อันดับแรกเราต้องใส่ข้าวลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่อูนิเข้าไป คำเล็กๆ ซึ่งอูนิกินประมาณสี่คำหมด เป็นคำเล็กๆ ให้น้อง เพราะคราวที่แล้วที่น้องกินเนี่ย น้องกินเป็นเมี่ยงเลยทุกคน มันบาได้ เห็นแล้วมันแบบมันขัดใจมาก จินอย่างมีสติ อันนี้จะเค็มไปหน่อยนะคะ ไข่คาเวียร์เราจะไม่ใส่เยอะ อ่ะพอกรุบ
พรุ่งนี้ยายปิ๊กกับยายเตยมา
จริงปะ
แล้วไปกินแสงชัยกันอีกไหม
นี่ ได้ ไม่ติดเลยถ้าแสงชัย อูนิมันจะต้องกินอย่างนี้ค่ะ ถ้ามันจะกินแบบอร่อยๆ คือต้องมีสาหร่าย มีข้าว มีวาซาบินิดหน่อย แล้วก็มีไข่คาเวียร์ อ่ะ ลอง ให้ลองในกล้องเลย ขอแบบ react
จะหายก่อน
ให้ดู react หนูไม่เคยกินมาก่อนถูกไหม
ไม่เคย First time
อืม ฟิลเตอร์ แรงมากนะ ที่จะต้องจับหน้าแค่คนเดียวนะ อ่ะ ลอง เลยไหม ยังไง มันไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ น้องมันละมุนจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าอูนิได้ใช่ไหม คาเวียร์มันเค็มไง เอ็นดูอ่ะ อร่อย เดี๋ยวพี่ฟ้าจะกินให้ดู ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยจริงหรอ
อืม วันนั้นที่หนูกินเป็นเมี่ยงอร่อยกว่าอีกที่มีน้ำ
เอาแรงมาก
ที่มีน้ำจิ้ม
แรงมาก
อื้อหือข้าวเยอะโคตรคาวเลยอะ
ใช่ มันจะเค็มๆ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะกินให้ดูนะ
เราไปกินเมี่ยงปลาเผาค่ะ
แรงมาก วันนี้ถ้าเลิกไม่ดึกก็อยากไปแสงชัย แสงชัย everyday ส่วนของพี่ฟ้าก็จะไข่คาเวียร์เยอะหน่อย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกิน
มันได้กินน้ำทะเลอ่ะ
ใช่ มันจะเค็มๆไง คาวๆใช่ไหม
อืม
แบบนี้ อันนี้คือของพี่ฟ้า เนื้อค่ะ เริ่ม อูนิมันไม่ควรราคาแพงเว้ย เพราะมันอยากกินทุกวัน มันอร่อยมาก ชาเอ้ย
หนูอยากกินแบบไม่ใส่คาเวียร์
คาเวียร์ใช่ไหม แสดงว่าเริ่มได้แล้วเดี๋ยวอูนิอะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
สาวเขาไม่กินซีฟู้ดนะ เอ็นดู รอบที่แล้วก็หกในรถอูนิอะแรงมาก อืม ไม่แย่ ใคร อ่านไม่ทัน ดีแล้วใช่ไหม
อืม ดีขึ้น
<laughs> เอาใจคนที่ชอบไม่เคยกินอูนิให้มาชอบอูนิได้มันยากนะ นี่เราเราทานเพื่อคุณผู้ชมเลยนะ เพื่อแบบแฟนคลับ ซื้อมา พี่ฟ้าก็แบบกินให้เห็นแล้วว่ากินจริงๆ กระต่ายเคี้ยวหนุบหนุบหนุบ จริงเคี้ยวเหมือนกระต่าย รอบที่แล้วมันเหมือนมันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
แต่รอบที่แล้วไม่มีกลิ่นเลยนะ
หรอชอบ
หรือว่าหนูใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะไปหรือเปล่า
โอ้สาวใส่เยอะขนาดนั้นเนาะ
แล้วข้าวอะเยอะมาก คำใหญ่มากอะ
เห็นกินเป็นนั่นแหละ กินเป็นเมี่ยงอะ ตัดภาพไปที่คุณชาตักเองวันนั้น วาซาบิ เฮ้ยไปกินส้มตำตรงนี้กัน เนี่ยเนี่ยตอนนี้แหละ
เมื่อไหร่ แล้วไม่ต้องไปข้างนอกเหรอ
พี่ไปบ่ายสาม ตรงเนี้ย ต้องไปยังไงวะ เดินไปหรอ ไกลอยู่ แต่ร้านอร่อย คุณยายโคตรน่ารักเลยพี่ เอ้ยพี่คุณยายคุณป้า พี่บอกว่า คุณป้าที่ร้านมีก๋วยเตี๋ยวไหม บอกมีแต่ไม่อร่อยกินข้างๆดีกว่า ต้องไปเจอ คุณป้าน่ารักมาก
ข้างหน้าปากซอยเหรอ
ใช่ ตอนแรกนึกว่าแบบจะดูเหมือนมันจะไม่อร่อยนะ แต่อร่อย อร่อยทุกอย่างด้วย เนี่ยเดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวบอกพี่เต๋าก่อน พี่เต๋านัดบ่ายสาม พี่เต๋าไปกินข้าวไหม
เดี๋ยวโทรหาก็ได้
โทรเลยก็ได้
ข้าวปาก
ทุกคนคำสุดท้ายแล้วขอบคุณนะคะ ที่ซื้ออูนิมาให้หนู ได้กินในวันนี้ หนูชอบมากๆเลย คำสุดท้ายจะทานุถนอมหน่อย หมดแล้ว เอาประกบ ม้วนไปเลย คำสุดท้าย แฟนสวย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ส่ง เอฟ ซี ที่น่ารักมาให้ อากินสาหร่ายเปล่าๆก็ได้เพราะว่าอูนิหมดแล้ว อูนิหมดแล้ว
ฮัลโหลพี่จ๋าไปกินส้มตำไหมคะ ไปกินส้มตำไหมหน้าปากซอยอ่ะร้านเดิมพี่ฟ้าบอก
ร้านเดิม
ไป ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออก
ได้ได้ได้ โอเค โอเคครับ สิบนาทีพี่จ๋าแต่งตัวไป
โอเค เย้ ได้เจอคุณป้าละ อูนี่หมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างไม่กินจริงขว้างเป็นของมีค่าค่ะขอบคุณมากเลยพี่ฟ้าก็ไลฟ์ให้ดูว่ากินแล้วแล้วก็แบ่ง น้องชากินด้วยสองตอน save ไลฟ์ได้ไหมไม่ save มันไม่มีอะไรเลยอะไลฟ์เนี้ย ไข่คาเวียร์ติดฟันอุ้ยน่าเกลียดมาก ไข่คาเวียร์ติดฟัน
พี่เดินซื้อก๋วยจั๊บมาให้สิบห้าถุงอะ
ทุกวันนี้หรอ
ถึงแล้ว
เอาไปกินร้านได้ไหม แจ่วบองพระบิดา
จะอ้วกทุกคนเลิก ทุกคนเลิก
เห็นเลขอะไรไหม
ออกอีกแล้วหวย หวยอีกแล้ว
<laughs> ไม่ออกนี่หง่อยเหมือนกันนะจะหายไปจากหน้าจอสักสามวัน เพราะว่าน่าจะโดนทัวร์ลง
เลิกลงก่อนทัวร์เหนื่อยละ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ไปเลยสามหนึ่งสี่กับ สองตัวยังไม่ให้เพราะเดี๋ยวหาขอพี่ฟ้าซื้อเองก่อนเพราะว่า พอรีบให้นะพี่ฟ้าก็ซื้อเองไม่ได้หาซื้อไม่ได้เลยอ่ะแล้วตัวเองก็ไม่ถูกงวดที่แล้วอ่ะ หาซื้อไม่ได้เลยหมด นี่ไข่เค็มชัยยา แฟนคลับจากสุราษฎร์ ถามจริงๆจากใจ พี่ฟ้าจะกินยังไง หรือต้องสั่งข้าวต้มจากแก๊ปมาอะไรอย่างนี้แล้วนั่งปอกกินในห้องนี้ ตาลา สรุปโดนไล่ออกจากโรงแรมมิสแกรนด์ไทยแลนด์โดนไล่ออกจากโรงแรมเนื่องจากแกะไข่ต้มแกะแกะไข่เค็มกลิ่นฟุ้งเต็มห้อง อุ้ย แล้วก็มีของฝากเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีคริสปี้ครีมเดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปแบ่งกับพี่ๆเขาเพราะว่ากินไม่ทันเอามาให้สองกล่อง เอามาให้ที่สนามบิน ขอบคุณมากเลยแล้วก็นี้พี่ฟ้าอ่านแล้วพี่ฟ้าซึ้งใจมากเดี๋ยวพี่ฟ้าจะอ่านให้ฟัง หนึ่ง เขาบอกว่า Daddy วันนี้ขอซื้อซาลาเปาขนมจีบมาฝากจ้ากลัวจะหิวเช้าๆเผื่อทานในรถรองท้องเต็มพลังพักก็งีบบ้างนะ Daddy ไม่ค่อยพักเลยเป็นห่วงนะจากพี่แพรวแล้วบอกว่าจริงๆขนมจีบไม่ต้องซื้อให้ก็ได้เนอะเพราะว่า Daddy จีบสาวเก่งอยู่แล้ว Have nice day ขอบคุณนะคะ รู้ว่าไม่ได้เหม็นแซวเล่น ฮู้ หยอกหยอก พาพวกเรา ยี่สิบเจ็ดเค ไปด้วย ไปไหนอะ ล้างแล้วต้ม ต้มในไหน สาวอยากให้ดูห้อง ดูไหม พื้นที่ที่จะเดินนั้น ในส่วนของการจะเดินนั้น บามี ไข่เค็มดิบต้องต้มเหรอ อันนี้กินเลยไม่ได้เหรอ อ้าวต้องต้มก่อน จะไปต้มจังไหน พี่ฟ้าจะเอาทองไปซ่อนไหนดี จะเอาไปท่อนซ่อนที่ไหนดีอะ เอาทองไปไว้ไหนดี แน่นไปหมด เอาไปด้วยจบ ไว้ใต้เตียงเหรอ บ้าเหรอ มันจะยกไง หรือสอ๋อ โอเค ไปฝากไว้ที่พี่ซันก่อนละกัน ทุกอุ้ยทำไมแสงตรงนี้มันแบบ เอาไปด้วย เอาไปด้วย เดี๋ยวไปฝากพี่ซันไว้ก่อน ไม่กล้า ไม่กล้าไม่ใช่อะไร กลัวตัวเองลืม เขารู้หมดแล้ว รู้ก็เข้าไม่ได้หรอกจ้ะ โรงแรมเขาอย่างดี ความปลอดภัย จะมาขโมยไอ้เต้าปีเสียเราไม่ได้ ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ ไปด้วยนะครับโหอ้อนเหรอ แบบไปด้วยนะครับ อะไรเงี้ยเหรอ อ้อนเหรอ อ้อนแดดเหรอ
ใช่ เอ้าหายไปไหนอะ
อยู่นี่
ก๋วยจั๊บสิบห้าถุง
โอ้โห
แล้วก็น้ำส้มของพี่ฟ้า แล้วก็อะโวคาโดมะนาวกับเสาวรสที่หนูไม่กิน
อุ้ย เห็นคน เห็นคน
อะไร
กำลังแพนกล้องไปแล้วเธอก็กงอ่ะ เธอกงตูดอ่ะ ไม่เห็นใช่ไหม ทัน ทัน ทันใช้มือปิดทัน เลียมาก ขอไปด้วย คนในไลฟ์ขอไปด้วย <laughs> มีมีนะ นะ น่ารักเชียว
แต่งหน้าสักนิดนึงแล้วกัน
ก๋วยจั๊บ
เห็นว่าร้านเด็ดร้านดัง
นี่จะไปอะเหรอ
ไม่ใช่ ที่พี่เดินซื้อมาน่ะ
อ๋อ ไม่มีคนไหน ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ และไม่เคยมีใคร ที่ดี เขาจะเข้ามาทำห้องไหมอ่ะ
อยากให้มาทำเหรอ
ไม่ เพราะว่ามันไม่มีที่จะให้เขาทำไง
ไปแล้ว
รู้ไหมว่าลืมอะไร
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอ
ลืมนอน
คือนอน
พี่เนี่ย เดี๋ยวพี่เต๋ามาเรียกใช่ปะ
ใช่แกเพิ่งถึงแกเอาชุดไปซัก
งั้นนอนรอพี่เต๋าก่อน
แต่เธอจะได้รู้ ทุกวินาทีหัวใจ แค่ยังมีฉัน
หน้าสดคนโสดใช่ ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะ โอ๊ยเพิ่งจะได้นอน พักผ่อนเยอะๆนะคะ ได้ค่ะ พี่แป้งใช่ไหมเอ่ย สวัสดีนะครับ เอาเสื้อไป ใส่เสื้อคลุมไป แพ้ไอ้นี่ cleansing
ไปหาแม่พงสิแม่พงทำไม เออ ใช่เผื่อได้เจอบ๊ายบาย พี่ชมมีก๋วยมีก๋วยจั๊บนะมีหลายถุงเลยเดี๋ยวคืนนี้ค่อยกลับมา ใช่
เอาไปกินเลยก็ได้นะ ร้อนๆนะ
ก็เขาไปแพลตินัมกัน
อิจฉาคนได้ไปเที่ยว ว้าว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 อดเที่ยวเลย เกลียด ไปด้วยนะ ยังไม่ได้ไปเลย ไปด้วยได้ไหม ขอพวกเราไปด้วยนะ
อ๋อจะให้ไลฟ์ไปด้วยเหรอ
จริงๆกะว่าจะไลฟ์แค่กินอูนิ แค่นั้นเพื่อเป็นการบอก ขอบคุณแฟนคลับที่อุตส่าห์ซื้อส่งมาให้ อยากนอนสักแป๊บหนึ่ง เอาหนูไปด้วย <laughs> เอ็นดู บอสสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ เย็นนี้จะได้เจอกันมุ้ย พวกเราสวัสดีบอสเร็ว พี่ฟ้าคิดยังไงกับพระบิดา มันก็ทำให้เห็นว่าโลกมัน มันเปียก มันเปียก <laughs> มันแปลก นอนน้อยแต่นอนนะ โลกมันเปลี่ยนขึ้นทุกวัน คนมันก็เปลี่ยน มันก็จะมีความแปลกเกิดขึ้นหลายๆอย่าง มันเป็นลัทธิที่พี่ฟ้าเองก็ไม่เคยพบเคยเจอ เหมือนกัน แต่ก็มันก็ <laughs> มันเป็นความสบายใจของชาวบ้าน แต่มันไม่ถูกหลักของการใช้ชีวิตของใครหลายๆคน เพราะมันไม่สะอาด และมัน มันแปลก เสียงเขิน โอ้ my god ขอร้อง <laughs> ข่าวสารวันนี้คือโลกเปียก <laughs> แปลก ไม่ใช่เปียก อย่าพูดขอร้อง ให้ได้ทำงานเถอะ เพราะเมื่อก่อนนอนเยอะมาพอสมควร เมื่อก่อนนอนเยอะจนไม่มีเวลาตื่นขึ้นมาพักผ่อนอะ เมื่อก่อนคือนอนทั้งวันนอนจนไม่มีเวลาตื่นมาพักผ่อน ขอหนวดหนึ่งเส้นประมูลไหมล่ะ เดี๋ยวดึงให้ อืม จะไปกินข้าว ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้ เครียดเลย พอพูดเรื่องนี้แล้วเครียด ไม่หยุ่มกันนะ แหล่งใต้กับรูมเมทหน่อย เออ เมื่อวานเขาให้พี่พูดคำว่า อิงฟ้ารักชาลอตภาษาใต้
เขาให้พูดได้เฉยๆพี่ฟ้าพูดเองหรือเปล่า
ไม่เขาให้พี่พูดจริงๆ แม่ออนเขาบอกให้ลองพูดคำว่า อิง อะไรวะ
อิงฟ้าอิงฟ้า
อิง อิงฟ้ารักชาลอต ใช่ปะ ได้ปะ
ใช่
มันยากนะภาษาใต้อ่ะเขาเรียกอะไรสำเนียงภาคใต้มันจะมีความแบบ ความยากอยู่พอสมควร คิ้วขนาดนี้ ตาขนาดนี้ หนวดขนาดนี้
มาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มในเจมใช่
ทุกคนลงไลฟ์แล้วไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะแบบระหว่างรอพี่เต๋าว่าจะงีบสัก ห้า สิบนาที
ห้าสิบนาที
ห้าถึงสิบนาที รักพ่อให้พ่อไปนอนเนาะ เพราะเหนื่อย เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวตอนถึงร้านส้มตำแล้วเดี๋ยวไลฟ์อีกรอบหนึ่งก็ได้ โอเคไหม ถึงร้านส้มตำแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งเผื่อแบบบางคนอยากเจอป้า คนข้างๆอารมณ์ดีเขาบอก หนวดเยอะกว่าพี่อีก
ฟิลเตอร์ มันขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
ไม่ได้ไปคลินิกเลยทุกคน
หนวดเยอะกว่าเราอีก ก็เผลอหลอกว่ะ งง สรุปอิงฟ้าสวย ชาลอตหล่อ
พักทั้งวัน
พี่ฟ้าเข้ากล้องกระแดดดีหน่อย แมวหนวดขึ้น ไปละทุกคนบ๊ายบุยค่ะ เดี๋ยวถึงร้านส้มตำแล้วเดี๋ยว ขึ้นไลฟ์ใหม่นะ ขอนอนก่อน